ชีวิตของเราเนรมิตของเราเองนะครับเป็นกัปตันควบคุมชีวิตชะตาของเรามันจะขึ้นจะสูงขึ้นหรือลงมันอยู่ที่ตัวเรากำหนดเองไม่มีใครมาเสกให้เรานะครับไม่มีใครมาทำให้เราหรอกครับตัวเองผู้เลิกเองนะครับรีความดีก็รู้ไม่ดีก็รู้สุขก็รู้ไม่สุขก็รู้ใช่ไหมครับใครผู้กำหนดให้เราล่ะครับตัวเองนะครับ ไม่มีใครมากำหนดของเรานะครับบอกว่าส่วนมากคนเรามันรู้อยู่ด้วยกำหนดแต่ว่ารู้ว่าเป็นไปได้แต่ไม่อยากทำนะครับรู้รู้อยู่ว่ามันดีแต่ก็ไม่อยากทำนะครับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเพราะจริงๆเขาเรียกว่า รู้แล้วรู้แล้วนะครับรู้แล้วรู้แล้วนะครับแต่รู้แล้วพวกนี้มีแต่รู้ทั้งนั้นนะครับไม่เคยว่าไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นคนเรานะครับ ชีวิตของเรานะ่ะ เราเป็นกัปตันควบคุมมันมันจะไปทางไหนจะเป็นคนรวยหรือเป็นคนจนมันก็อยู่ที่เรากับชะตาชีวิตของเราแล้วก็ความสุขไม่ไปไม่ไปให้ใครมาเสพสร้างให้ให้มามามาสุขให้เราเราเป็นผู้กำหนดเองใช่ไหมครับ รวยหรือจนใครกำหนดให้เราล่ะครับใครว่ามึงจนนะหรือว่าเทวดาองค์ไหนเดี๋ยวพระเจ้าองค์ไหนมาบอกให้คุณจนตัวเองกำหนดแต่จริงของตัวมนุษย์เราเนี่ยครับเราเป็น ประเสริฐนะครับเราเป็น เขาเรียกว่าเปรียบเทียบไม่ได้ว่าไม่รู้ถูกว่าเขาเราคือว่าเราคือเทพเจ้า ตัวเราเอง นะครับเราเพราะฉะนั้นส่วนมากเราไปรู้ถูกตัวเองว่าตัวเองมันแก่ตัวมันก็มาพูดที่เมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นตัวเรานะครับถ้าคนเราถ้าไม่มีเป้าหมายก็เหมือนเรือไม่มีเข็มทิศนะครับอยู่ในมหาสมุทรนะครับลอยไปลอยมาลอยไปลอยมามันไม่ได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์เราต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ ควบคุมชะตาชีวิตของเราจะสุขหรือทุกข์จะรวยหรือจนก็อยู่ที่ตัวเองลิขิตเองนะครับอยู่ที่คำเพราะฉะนั้นคุณอยากเป็นอะไรคุณรู้สึกจินตนาความจินตนาการ สำคัญกว่าความรู้ไหมครับ เออจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เพราะฉะนั้นไม่มีใครมาจินตนาให้คุณมีเราเสกนะครับว่าความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังนะครับบางคนนี่โอ้ยก็ให้สำเร็จก่อนนะให้มีความสุขให้สำเร็จก่อนนะจึงจะขอบคุณเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันไม่อยู่กับอายุอานามไม่อยู่กับ ปอตรีปอโทอยู่ที่ตัวเราเองนะครับเดี๋ยวนี้ปอตรีปอโทนะทุกสิ่งทุกอย่างเสมอกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราจะ มีอาวุธแบบไหนนะครับอาวุธคือการจากเราเรียนรู้พัฒนาตนเองสอบถามผู้ที่ประสบความสำเร็จอนาคตจะเป็นยังไงคืออยู่ที่เราอ่านเราเสพเราคบนะครับเพราะฉะนั้น คุณควบคุมเป็นกัปตันของคุณหรือยังเราอยู่เหนืออารมณ์เราอยู่เหนือความรู้สึกนะครับเราจะสั่งการเราคือสั่งจักรวาลเราเป็นผู้จัด ผู้อำนวยการสั่งผู้จัดการเอามาให้เราเราอยากได้มีแต่จินตนาและความสั่งให้จักรวาลมาเอาให้นะครับ